ขอเสียงกับแดนเซอร์ผมด้วยนะฮะ สุดยอดมากวันนี้ นะครับ แต่งตัวสีได้ match กันมากนะ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้นะครับผม เป็นตัวที่พี่กันนั้น รักและหวงแหนมาก เพราะว่าพี่กันจะจุ๊บลงไปในตุ๊กตาตัวนี้ ถ้าใครไม่อยากได้เพราะขยะแขยง ก็ให้แม่ไป เพราะว่าพี่เชื่อว่าแม่อยากได้ทุกคน นะครับผม เพราะผมทำวิจัยมาแล้วครับ สาวๆหลายๆคนที่มาขอผมถ่ายรูป มักจะมีประโยคนี้ตามมาว่า คุณแม่หนูชอบพี่กันมากเลยค่ะ นะครับผม อยากได้ไหมฮะ เด็กคนไหนเอาขอขอดูมือเด็กก่อน เด็กคนไหนที่ยังไม่ได้ตุ๊กตาบ้าง ห้ามยกนะใครที่ นะครับผมเราต้องใช้นโยบายโตไปไม่โกงนะฮะ นะครับผมใครที่ไม่ได้ตุ๊กตาบ้างครับเด็ก อ๋อ เราจะเริ่มจากเด็กที่เล็กๆก่อนนะครับผม คนนู้นยังไม่ได้ คนนี้ก็ยังไม่ได้ ยากแล้วครับพี่การลำบากใจมาก เอางี้ดีกว่า ไม่เอาอะไรแล้วล่ะ ฮะ เอากลับบ้าน เดี๋ยวพี่กันจะจุ๊บตรงนี้นะ นี่นี่มีส่งหัวใจไหมพี่กันด้วยอยากได้มากครับ นี่พ่อแม่มาปะ มาไหมมานะครับผม ส่งหัวใจให้พี่กันเหรอ นะครับ โตไปต้องเป็นผู้ชายนะ นะครับ รักพี่กันได้ รักพี่กันได้แต่ว่าเราต้องแบบเตะบอลเป็นปะเนี่ย ฝึกเตะบอลไว้ดูขาพี่โกงขนาดนี้เนี่ยต้องเตะบอลออกกำลังกายแข็งแรงเข้าใจไหม คนนี้ คนไหนคนสวยได้ยัง ยังไม่ได้เหรอคะ รักพี่กันไหม ไม่รักคงไม่ให้แล้วอ่ะ คนนี้เด็กโตขึ้นมาหน่อยนะครับผม คนนั้นไม่ใช่ไม่น่าใช่เด็กนะฮะคนนั้น อ่ะน้องแสดงครับ เตรียมรับนะครับ ตัวสุดท้าย ไป ไม่ถึง โทษทีครับคุณแม่ ฝากให้น้องเสื้อแดงหน่อยครับผมโอเค แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายในวันนี้ครับผม เป็นเพลงที่ ผมไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยครับ วันนี้นะครับผมในโอกาสวันเด็กแห่งชาตินะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ The Paseo รามคำแหงมากๆที่ให้เกียรติผมมาสร้างความสุขให้กับเด็กๆทุกคนในวันนี้นะครับก็เลยจะขอร้องซิงเกิลใหม่ล่าสุดในวันนี้ของผม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่กรี๊ดเสียงดังเนี่ย โหลดกันหรือยัง ชอบไหม เพราะนะ นะครับเดี๋ยวบอกเอ่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆหลายๆคนที่ไม่เคยฟังเพลงผมนะฮะคือถ้าอยากรู้ว่าเพราะแค่ไหนคุณไปกดดอกจันหนึ่งสองสาม สองสามหนึ่งศูนย์ นะครับชื่อเพลงว่าคนที่ไม่คู่ควรนะครับผมเป็นเพลง ประกอบละครเรื่องเพื่อเธอนะครับซึ่งจะ on air วันที่ สิบสาม มกราคมนี้นะครับทุกวันพุธพฤหัสนะครับสองทุ่มสิบห้าทางช่องวันนะครับก็นำแสดงโดยดีเจพุทธนะครับแล้วก็น้องเอสเธอร์คนสวยของผมนะครับผม เพลงนี้เป็นเพลงที่ ร้องด้วยความที่ ตั้งใจมากๆนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้อินนะครับในความรู้สึกของเพลงนี้ แต่ว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้ฟังเพลงนี้ผมชอบมากๆแล้วก็เลยอยากร้องให้กับทุกคนได้ฟังอย่างเพราะๆนะครับผมแล้วก็เกินคาดมากๆกับสิ่งที่ออกมานะครับไปฟังดีกว่าคนที่ไม่คู่ควรครับ
ขอบคุณวันเวลา ที่มีเธอเข้ามาให้รู้ว่าฉันโชคดีเท่าไหร่ แต่เธอคือดาวบนฟ้า กับคนอย่างฉันจะไปเหมาะสมคู่ควร อะไร ขอบคุณที่พยายามวาดฝันด้วยกันมานานแต่มันช่างดูยิ่งห่างไกล เหมือนว่าคนบนนั้น ขีดเธอกับฉันให้ไม่มีวันเดินทางร่วมกันไป ฝืนตัวเอง มากแค่ไหน ถึงเวลาก็ต้องตัดใจ ปล่อยเธอ ฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน มันมีเหตุผลมากเกินกว่ารักต้องปล่อยเธอไป
ขอบคุณมากครับผม
จะเป็นกลางคืนเดียวดายมืดมนและเลือนลางให้ดาวยังคงงดงามเสมอไป เมื่อความรั กไม่ใช่กัน ฉันต้องเข้าใจ ว่าฝืนตัวเอง มากเท่าไร ถึงเวลาก็ต้องตัดใจ มาปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้นคู่ควรอยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน ว่าต้องฝืนหัวใจแค่ไหน คำว่ารักจากนี้ ไม่ได้มีเพื่อรั้งหรือฉุดเธอไว้ คำว่ารักคำนี้ แค่ต้องการให้เธอเจอวันที่สดใส ปล่อยเธอ ให้ไปจากฉัน แม้จะรักเธอมากแค่ไหน แต่เพื่อให้เธอได้เจอกับใครที่ดีกว่าเพราะว่าเธอ นั้น คู่ควรอยู่บนฟ้า และคนธรรมดาอย่างฉัน มีเหตุผลมากเกินกว่ารักต้องปล่อยเธอ ไป
ขอบคุณมากครับผม คนที่ไม่คู่ควรนะฮะ